หลายคนที่ยังรอดอยู่พี่หนุ่ม
ต้องใส่อะไรพี่หนุ่มเหรอ
กลัว
นี่7 ซีซั่น
มันภูมิคุ้มกันหมู่แล้ว
ห่างกันอยู่พี่หนุ่ม
เอา
จริงป่ะ
ห่างกัน
ที่ความเอาที่พี่หนุ่ม
เป็นหมดแล้วใช่ไหม
เป็นที่พี่หนุ่มสบายใจ
เป็นหมดแล้วนะ
เอาที่พี่หนุ่มสบายใจ
เออ
มา
เอาที่พี่หนุ่มสบายใจได้หนูได้หมด
พี่มันก็เป็น
ได้หมด
อย่างนี้แหละมา
มา เอาเรื่องไหนก่อน
เรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องนี้ก่อนที่พี่หนุ่มหวาดกลัวค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
โอเคโอเค พี่หนุ่มกลัวโควิดมา
เอาละ
ตัวโควิดหนักมาก
คือแบบไม่ถ้าไม่จำเป็นไม่คือถ้าไม่ทำงานก็คือพี่หนุ่มจะไม่ออกจากบ้านเลย
คือไม่ออกเลยคือจะไม่ไปไหนเลยเพราะว่าคือพอเรามาทำข่าวทำรายการอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมันก็ต้องรับผิดชอบกับการทำงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วก็เข้าใจแหละว่าปัจจุบันเนี้ยคือคนก็เป็นกันเยอะแล้วก็ต่อไปมันจะถูกปรับให้เป็นโรคท้องถิ่น
อืม
ถูกไหมครับแต่ว่าด้วยตัวของพี่เองอ่ะพี่ต้องทำงานแล้วถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องหยุดยาวไงคือหยุดยาวปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นห่วงงานเป็นห่วงรายการเป็นห่วงการอ่านข่าวคือมันจะมีผลกระทบอีกหลายอย่างเลยอะไรเงี้ยก็
อืม
อ่า
เลยพยายามแบบ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดสุดท้ายมันจำเป็นต้องเป็นมันก็ต้องเป็นอ่ะ
แต่ว่าพี่หนุ่มก็เจอคนเยอะแต่ว่าก็รอดมาถูกซี
รอดมาทุกซี
รอดมาทุก
ซั่น
ซั่น
ซีซั่น
ทุกซีซั่นก็แต่ไอ้ที่บอกว่าตกใจที่สุดคือแบบนั่งอ่านข่าวอย่างเงี้ยแล้วก็ดร.ห
พี่หมวย
พี่หมวยพี่หมวยเป็น
มวยนั่งอ่านอย่างเงี้ย แล้วก็ถอดหน้ากากอ่านนะคือก็บอกถอดได้แล้วก็ถอดก็อ่าน
ค่ะ
ทั้งที่พี่หมวยบอกพี่หนุ่มเนี่ยหมวยเจ็บคอจังเลยแบบต้องรู้สึกคัน
เจ็บคอ <laughs>
หมวยในตอนพักเนี่ยหมวยก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วไปกว้านคอตัวไหนยังจมูกอาจจะไม่เจอก็ได้
ไปตรวจนะ เออ
ได้ปุ๊บเข้าห้องน้ำก็กว้านออกมา ก็
เจอ
ทีมงานก็เดินมาแล้วทำอย่างเงี้ย
เปิด
พี่อ๋อโอเคไม่เป็นไม่ใช่อ๋อกับไม่รอดครับพี่
เป็น
เราก็อ้าวตายแล้วทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบเพิ่งนั่งอ่านข่าวกันไปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็รอด
<laughs> ค่ะ
คือพี่ก็รอดอะไรเงี้ยก็คือช่างทำผมช่างแต่งหน้าคนทำเสื้อผ้าก็อยู่ใกล้ชิดกันก็เป็นหมดระหว่างที่เป็นก็แต่งหน้าเราแต่เราก็ไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายาม save ตัวเองมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่หนุ่มดูแลตัวเองไงเพราะพี่หนุ่มก็ทำงานหนัก แบ่งเวลา
ดูแลตัวเองเหรอก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่ก็แบบเอาทางมุมไหนมุมของสุขภาพใช่ไหมครับสุขภาพก็
สุขภาพ
ทานอาหารแล้วก็วิตามินนะครับแต่วิตามินน้อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
แต่พี่ตอนนี้พี่จะมีปัญหาเรื่องของการนอนเพราะว่าพี่อ่ะเหมือนแบบ
ค่ะ
มันมีภาวะเหมือนแบบ เวลาทำรายการเยอะๆอ่ะแล้วมันเหมือนเรารับเรื่องคนอื่นมาเยอะๆอ่ะแล้วมันก็จะแบบมันเหมือนมีคนคุยกันในหูอ่ะ
ตลอดเวลา
แบบพอเราหลับไปปุ๊บตีสามตีสี่ตื่นมาปุ๊บตอนแรกไม่เป็นนะพอตีสามตีสี่ตื่นมาปุ๊บเอาละ เหมือนกับเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้แบบมันก็จะแบบวิ่ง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 อยู่ในหูอะไรเงี้ย
มันเป็นเสียงหลอนในหูเหรอพี่
มันเหมือนกับ เราอ่านหนังสือเยอะๆแล้วเราก็แบบเหมือนแบบมันก็จะเห็นตาลายตาอย่างนี้แต่ของพี่มันไม่ใช่ของพี่แบบสัมภาษณ์คนเยอะมากอะไรเงี้ยในแต่ละวันแล้วปัญหาเขาก็หนักๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยพอเราตื่นขึ้นมาตอนแบบตีสามตีสี่เราก็จะแบบเหมือนคิดถึงไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันก็จะแบบวิ่งวิ่งวิ่งแบบวนเวียนอยู่ในหัว
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเจอในช่วงเร็วๆนี้
เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วฮะสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
หมอคุณหมอ
คุณหมอว่า
คุณหมอแนะนำว่าไงบ้าง
บอก ไหมว่าเหตุผลมันจากอะไรหรือว่าต้องรักษายังไง
คุณหมอก็บอกว่ามันเกิดจาก ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับอยู่ในภาวะที่เราเครียดมาก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเราไปรับฟังปัญหาของคนอื่นเหมือนจิตแพทย์เขาจะรับฟังปัญหาของคนนู้นคนนี้คนนั้นใช่ไหมแต่ตัวพี่เองอ่ะสัมภาษณ์คนทุกวัน คนนี้ก็ถูกฆ่าคนนี้ก็โดนเผาคนนี้ก็แบบผูกคอตายคนนี้โดนข่มขืนเด็กคนนี้ถูกพ่อแม่ตีคือพี่รับปัญหาเขาหมดหมอก็เลยบอกว่าคือเราคิดว่าเราแกะได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาพวกนี้เวลาสัมภาษณ์เนี่ยมันจะไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา
อ่ะโอ้ ค่ะ โอ้
แล้ววันหนึ่งสมมติถ้าเกิดว่าเราเครียดเราหลุดเราแบบจิตตกเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบไปหยิบไอ้เรื่องพวกนี้ออกมาก็ได้ออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีกรณีแบบนอนไม่หลับเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
เหมือนพี่หนุ่มเคยบอกว่าตัวเองก็คือพยายามนอนหลับเป็นปกติแต่ว่าเหมือนสมองก็
จะเป็น
มันไม่หยุด
ยังคิดอยู่
ใช่คือมันหลับแหละคือสมมติพี่กินเมลาโทนินเข้าไปแล้วพี่ก็หลับธรรมดามันควรจะหลับไปถึงเช้าถูกไหมฮะแต่ของพี่ไม่พี่กินสมมติว่าพี่กิน5
ค่ะ
ทุ่มเที่ยงคืน5 ทุ่มอย่างเงี้ยเที่ยงคืนพี่หลับตี 3พี่ตื่นละตื่นมาเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เงี้ย นอนอีกทีคือแบบตี 4:30อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็6 โมงก็ตื่นแล้ว
6 โมง 6 โมงครึ่งก็ต้องตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอบอกได้ไหมครับว่าโรคเนี้ยมันเกิดแบบเป็นโรคอะไรมีชื่อหรือว่ามันเป็นแบบ
ก็ คงเป็นโรคเครียดเป็นโรคเครียดแล้วก็
อ๋อ โรคเครียด
คือถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะเข้าสู่ภาวะของคนเป็นวิตกจริต
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ครับที่พี่หนุ่มเบรกจากงานไปเหมือนไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งก็เกี่ยวกับว่าต้องไปพักร่างกายหรือเปล่าครับพี่หรือว่า
ไม่ได้เบรกเลยอ่ะ
คือแบบเห็นแบบมีแบบไม่ได้อ่าน2-3 วันอะไรอย่าง
ไม่เคยเบรกเลยมีแค่วันเดียวที่หยุดไปขึ้นศาล
อ๋อครับ
<laughs>
<laughs> คือส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยหยุดงานนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
แล้วคุณหมอให้เราหยุดไหมครับแบบว่าอยากให้เราแบบพักผ่อนชาร์จพลัง
ไม่แต่ว่าคือหมอก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรหาคุณหมอได้เลยแล้วก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบมี นักจิตบำบัด อีกส่วนหนึ่งซึ่งคุณอ้อมสุนิสาแกก็แนะนำให้นะฮะ ก็แกก็บอกว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย ให้โทรหาเลยเพราะว่าภาวะอย่างพี่ในบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะจำเป็นที่แบบมีคนมาชาร์จหรือแบบมาถึงตัวเราได้แล้วมาแบบช่วยแบบ ให้ไอ้สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่มันเบาลงเลย
อย่างพี่หนุ่มไปทำรายการวาไรตี้อย่างอะไรจับแทบอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราคลายเครียดขึ้นไหมคะ
คลายเครียดลงไหม
โอ้ยมันยากอ่ะ
เจอคนบันเทิง
มันยากคิดดูสิว่าพี่สัมภาษณ์เดือนหนึ่ง22เคส
โอ้
เนี่ยเดือนนี้ต่อแล้วปีหนึ่งกี่เคสแล้วปัญหาแต่ละคนแบบคือไม่ได้มาแค่คนเดียวนะมันมาแบบโอ้โหคนนั้นคนนี้บางทีมาสองมุมอะไรอย่างเงี้ย คือวันหนึ่งเนี่ยบางทีเราฟังเรื่องของเขาแบบในหลายๆคนมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไปทำสามแซ่บมันช่วยไหมคะพอไปเจอคนบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยวาไรตี้
ช่วยเบาช่วยให้มันเบาขึ้นไหม
มันก็ถามว่า มันก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นคนละส่วน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมคะว่าในอนาคตถ้ามันสะสมมากๆมันจะไปนำไปสู่ซึมเศร้า
กลัวแต่ว่าพยายามจะไม่ไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
เพราะว่าก็คงจะต้องแบบค่อยๆบำบัดค่อยๆดูแลรักษาอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มายูช่วยดูแลคุณพ่อยังไงบ้าง
เออ
โอ้ไม่เลยฮะรายนั้นเขาก็จะแบบมีเขาเรียกกิจกรรมของเขาในการทำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราต้องทำงานอะไรยังไง
<laughs> ค่ะ
แล้วตัวพี่หนุ่มเองมีคิดไหมครับว่าอยากว่าจะแบบเบรกแบบไม่แบบว่ารับให้มันน้อยลงหรือแบบอ่านให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ถามว่ามีคิดไหมมีแต่ด้วยความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง
อืม
ถามว่าคิดไหมก็คิดอยู่แล้วแต่ว่าในความเป็นจริงเราก็จำเป็นต้องทำงานอ่ะแล้วแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนินมันกำลังเดินไปข้างหน้า
ค่ะ
มันก็
เบรกตอนนี้ไม่ได้
เออมันยังเบรกไม่ได้อะมันอาจจะต้องแบบรออีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยต้องบริหารจัดการด้วยวิธีอื่น
ใช่แต่ก็ทุกวันนี้ก็โอเคนะฮะก็โอเคก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายจะมีปัญหาแค่เฉพาะตอนนอนตอนเนี้ยอืม
ๆเห็นสามแซ่บล่าสุดคือเจอน้องใบเฟิร์นคือเสียทรงมากเลยค่ะคุณพ่อ
พี่หนุ่มเสียทรงนะคะ
ใบเฟิร์นเหรอ
ใบ
ใบ
ทำไม
เฟิร์น
เฟิร์น
อ่ะ
ไม่เห็นคุณพ่อเต้นน่ะ
ก็พี่หนุ่มเต้น
ไม่หรอกใบเฟิร์น
เขินอย่างเงี้ย
ไม่ใบเฟิร์นเป็นคนเด็กน่ารักอ่ะเออเป็นเด็กน่ารักแล้วแบบว่าเออแล้วคือเขาเป็นเด็กเหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นคนแบบแมนๆเวลาพูดอะไรก็แบบเออแบบพูดแบบ คือ เราที่ผ่านมาเราอาจจะเจอแบบคนที่แบบว่า คือเขาจะแบบหวานๆแบบเรียบๆอ๋ออะไรเงี้ยแต่ใบเฟิร์นว่าอ๋อเหรอไม่อ่ะหนูก็อย่างเงี้ยเออเออคือแบบรู้สึกเออเออเด็กคนนี้ก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
หวานๆนะ เป็นคนเดียวที่ทำให้พ่อเต้นได้แรงที่สุดในรายการไหมคะ
ก็มันดี <laughs> มันดี
เออ
เสียทรงไหมคะหรือว่าไงคะ
เออ ไม่เสียนะทรงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้
มาดมันได้ไหมคะ
ฮะ
มาดได้ไหมคะตอนอยู่ในรายการวันนั้น
มาดได้ไหมคะ
ได้นะได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ได้อยู่นะได้อยู่
เพราะว่า ขำกันทั้งรายการไหม
ใช่เขาก็ขำกันอะไรเงี้ยก็ คือเขาก็พยายามแบบว่าให้แบบพี่เป็นคนไม่ชอบเต้น
ค่ะ
แอฟเป็นคนไม่ชอบเต้น
เออ
ก็จะมีแต่แม่ชมเท่านั้นนะที่เขาแบบจะเต้นจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้พี่กับแอฟก็แบบได้มีแบบเหมือนกับกิจกรรมในการทำงานบ้างอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ
อะอย่างน้องมายูนะคะแบบว่าเริ่มโตเป็นสาวแล้วเห็นแบบเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเก่งมากขึ้นแล้วโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยพ่อคุมไหมคะ
ใช่คื อก็มีกังวลบ้างมีกังวลบ้างว่า
ค่ะ
ตัวเขาแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปดูอะไรบ้างไงเพราะปัจจุบันเนี่ยพอเขาเริ่มโตมันเหมือนแบบไหนขอดูหน่อยซิเขาก็จะแบบไม่ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เขาคุยกับใครหรือไปดูอะไรมันเราก็กลัวเหมือนกันบางทีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พ่อห่วงเรื่องอะไรบ้าง
อะไรนะ
พ่อห่วงเรื่องอะไรบ้าง
คือไม่อยากให้ลูกไปดูสิ่งที่ยังไม่ควรจะรู้ก่อนวัยอันควร
ค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี้ยเวลาคนที่แบบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเล่นโซเชียลเนี่ย บางครั้งเด็กเขาแยกไม่เป็นไงบางทีมันอาจจะมีการ์ตูนที่มันแบบโป๊ะเป็นการ์ตูนมีท่าทางในการแบบทะลึ่งทะลึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีอะไรที่แบบเราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวเราเองจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
เคยมีแบบขับรถไปอย่างเงี้ยแล้วเขานั่งไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบ รถข้างหน้าขับไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ
เออ
เรา
ค่ะ
สะบัด
อุทานอะ
อ่าอ่า
สารเลว
โอ้
อย่างเงี้ยเขาบอก ป๊าป๊าพูดอะไรผีทะเลเหรอ
อ๋อ
เออเราก็ตายแล้วอะไรสาระเหรอเขาก็แบบเขาก็ไม่เข้าใจไงคือเหมือนกับว่าเหมือนเราบางทีเราหลุดนะเราสบถคำออกไปอย่างเงี้ยคือไอ้คำพวกนี้บางทีก็
ค่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะต้องเข้าใจแล้วเดี๋ยววันนึงเขาก็ต้องเรียนรู้เองว่าไอ้คำพวกนี้คืออะไรแต่ว่าก็ไม่อยากให้เขารู้ในช่วงนี้ไงเพราะว่าเวลาเขาไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปเจออะไรอย่างเงี้ยก็กลัวเดี๋ยวมันจะไปหลุดคำนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าครูหรือว่าทางแบบ เด็กคนอื่นๆก็จะมองว่าเฮ้ยเรา
สอน
ดูสอนลูกอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
สอนลูกไม่ดีเออ
อย่างพี่เมย์
อืม
เองเป็นคน เหมือนแบบว่าดูมายูในเรื่องการเล่นอะไรอย่างงี้ไหม
ดูแล
ใช่เขาจะเป็นคนดูแลตรงนั้นไปส่วนพี่ก็
คะ
ค่ะ
มีหน้าที่ทำงานของพี่ไป
อ่า
แต่น้องก็ยังไม่ได้แบบเสพอะไรที่มันดูรุนแรงมากอะไรตามที่เรากลัวใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ไม่ได้เสพเลยรุนแรงมากแต่ว่าเล่นเกมไล่ยิงแล้วอะ
โอ้โหเสียเงิน
อุ้ย
คือเป็น
ไหมคะ
พี่เตีย
เสีย
ก็เขาก็จะแบบมาป้าซื้อไอ้นี่ให้หน่อยก็ไปดูอะไร
เออ
อาวุธ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอะไรวะแล้วคือจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องทำยังไงครับพี่
เออ
แล้วทำยังไงอ่ะพี่หนุ่ม
หนุ่มต้องแบบ
ก็ต้องบอกเขาบอกแบบมายูอันนี้มันอันตรายนะมันแบบ
เออเออ
เออป้ายังไม่อยากให้เล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะมี
อ่า
ฟังไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟังหรอก
ก็เล่น
ก็ได้แต่พูดอะไรอย่างเงี้ย
น้องก็เล่นอยู่ใช่ไหม
เขาก็เล่นแบบเขาจะมีเกมอะไรนะ ชื่ออะไรนะอะไรสักอย่างของเขาอะที่มันแบบ
ต้องเติมต้องใช้อาวุธต้อง
เคาน์เตอร์
ต้องออนไลน์อะเล่นแบบแต่เป็นเกมเด็กๆนะที่มันวิ่งวิ่งเป็นตุ๊กตาหมีแต่ว่าต้องซื้อ
เติมเกม
อ๋อก็ยังน่ารัก
ดาบซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างงี้อยู่
Roblox
อ่า
อ๋อ
Roblox อันเนี้ย
แล้วพ่อเสียให้เยอะไหม
ก็ทีละ300
โอเคโอเค
แต่ว่านานๆทีนะแบบไม่
ค่ะค่ะ
ได้ให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครั้งละ300อะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อ่า
จริงๆอยากจะใจแข็งว่าไม่ซื้อให้เพื่อเป็นการตัดไหม
อยากคือทุกวันนี้ก็จะมี time limit เขาก็จะแบบไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยในช่วงเวลาหนึ่งเขาต้องเรียนหนังสือก็ต้องเรียนไปอะไรเงี้ยยกเว้นจะมีให้เป็นช่วงเวลาเท่านั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างพี่หนุ่มเข้มในทีวีแต่ว่าพออยู่กับลูกสาวเราเข้มไหมคะ
อืม สปอยหรือเปล่า
เราก็พยายาม
เข้มไหมเหรอก็ไม่ค่อยนะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าจริงๆพี่ก็เป็นคนไม่ค่อยเข้มนะแต่คนชอบคิดว่าพี่เป็นเข้มเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นพี่เมย์มากกว่าป่ะครับที่เข้มงวดกับตัวน้องเอง
โอ้โหนี่ไม่เคยเห็นตอนเขาเข้มงวดเลยเพราะว่าตัวพี่เองไปทำงานไง
อ๋อ
เออ
เขาก็จะดูแลกันตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอเคเนาะขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะ ถ่ายรูป